เอียน
ครับขา
จะขายอะไรจะขายอะไร
ขายวิทยุ
อ่ะเองลอง present วิทยุเครื่องนี้ว่าดียังไง ถามก่อนขายราคาเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะ present เลยว่ามันมันดียังไง
เดี๋ยวเอาขึ้นอันนี้ขึ้นนิดนึง
อ่าไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเสียง
ไม่ต้องเปิด present มันเป็นยังไงไม่มีเครื่องไม่ต้องหา
ก็ present ว่ามันดียังไงเสียงมันยังไงเออ
เออ แล้วรับซื้อไหม
ก็ถ้า present ดีก็ซื้ออยู่แล้วพันก็ให้
เสียงดีขึ้นขึ้นนี้ไม่มีในโลกอัดเฉพาะเพลงที่ว่าฟังแต่พวกเรา
อืม อืม เออ
อ๋อเช่นเพลงอะไร
คนขี้แพ้
อ่ะแล้วไหนลองร้อง
โลโซไม่มีโลโซยังอยู่
เหรอ
ร้อยเอ็ดเลย
ไหนลองร้องสักนิดดิ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไว
พอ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 มีเพลงอื่นอีกไหม
โอ้โหโหโห ใช้ได้ใช้ได้
เราใช้ได้พอเพลงนี้
เจ็บก็ทน
พอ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 เอาเพลงอื่นอีกไหม
ใช้ได้
เช็ดน้ำตา
อ่าได้ได้
อ่ะร้อง
เช็ดน้ำตา
พอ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 
ขอเจ็บแทน
พอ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 แล้ว
มีไหมมันแล้วแต่มันจะขึ้นเนอะ
อ่า
แล้วคลื่นอ่ะเป็นไงคลื่นอ่ะ
เป็น ขึ้นขึ้นชัด
ขึ้นเป็นไงมั้ง
ชาร์จ
อืม
ไม่ต้องใช้เสาอะไรวะ
เสาอากาศ
แอมเบลไฟอะไรก็เออไม่ต้องใช้เสา มีไม่ใช่ขึ้นแบบวิทยุตามตามบ้าน
เหรอไม่ไม่
มันเป็นยังไงอ่ะ
อัดลมแบบโทรศัพท์ไม่มีขาย
อ๋อเหรอ
เออ
ทางน้องประเทศนอกเขาก็ต้มอย่างนี้
อ๋อ
ใบบางเกี่ยวกับนี่เขาต้มแบบยานเนี่ยพันสองพันสองเหมือนกัน
อืม
นี่สองพันสองเลยเหรอเครื่องเนี้ย
ไม่มีขายแต่ว่าวิทยุธานินไม่ใช่ธานินธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา
ยังไง
ของเซเว่นเขา ถ้าเซเว่นน่ะมันจะมีแบบนี้ประเทศนอกมีเซเว่นแต่ว่ายัง
เออ
ทุกประเทศที่ต้มจะมีเครื่องนี้อัดเพลงไว้ในนี่ของร้านเจ๊เขาแต่ว่าไม่ได้ต้องขายอืม
เออได้ไงต่อได้ไงต่อ
อันนี้มันพิเศษกว่าที่อื่นใช่ไหม
พิเศษคนอื่นที่แบบว่าที่ว่าวิทยุแบบที่ว่า ธรรมดาที่ว่าที่เขาซื้อที่ว่าเทงละห้าร้อย
อ่าอ่า ถูกถูกนะอ่า
เออมันมันไม่ค่อยมีเพลงแบบนี้อันนี้เพลง
อ่า
อ๋อ
ประจำเมืองนอกก็มี
อ่า
อ๋อ
ที่เซเว่นมันจะมีซื้อได้
อ่าได้ไงต่อ
แต่อาจก็มีแค่นั้น
มันดียังไงมันดียังไงลำโพงเสียงเป็นไงเสียงแน่นไหมเสียงอะไรไหม
อืม
มันไม่เกี่ยวกับเสียงเพลงเพียงแต่ว่าอาจเฉพาะตรงนี้มันไม่มีเพลงขายนำบ้าน
อ๋อคือเพลงแปลกๆมีหมด
เออ มีหมด
อ๋อแล้วปกติตลาดเขาขายแพงไหมอย่างเงี้ย
มันไม่มีในตลาด
โห
มันมีในตลาด
เออใน
ไม่มีด้วย
แสดงว่า
ในตลาดไม่มีขึ้นแบบนี้
แสดง
อ่า
นี่มันเพลงแบบ
ประเทศไทยมีมีมีเครื่องเดียวเหรอ
โคมลอย
ฮะ
เครื่องเดียวไม่ได้ มันจะมีแบบอัดไว้แล้วแต่ว่ายังมันฟังประจำทีม
ไม่วิทยุแบบนี้ในประเทศไทยมีกี่เครื่อง
มีหลายเครื่องแต่ว่าธานิน
หายาก
ตามบ้านบ้านมันจะเป็นแบบ เหมือนเคอรี่อะ
ยังไงเหมือนเขาเรียกไงวะ
วิทยุแบบธานินนี่คล้ายๆว่าขึ้นมันไม่เหมือนกัน
อืม
แบบคล้ายว่าชมพูที่ว่าตอนตอนตอนเช้าเนี่ยมันจะมีแบบนั้นแต่ว่า
อืม
อืม
เออ
เรายังไม่เปิดเป็นทางการอันนี้มันจะเป็นประจำเพลงที่ว่าโหลดโทรศัพท์ของร้านเย็นนั่นเขาลอยมา
เออ ไม่ แล้วคุณซื้อมาเท่าไหร่ในเครื่องนี้
เครื่องนี้สามร้อยห้าสิบ
เอ้าคุณซื้อสามร้อยสิบแล้วคุณจะปล่อยห้าร้อย
ก็เพลงประจำไม่มีคอมในบ้าน
กูเริ่ม
ร้าน
อืม
งง
นั้นเปิดแล้ว
กูเริ่มงงแล้วเนี่ย
เพลงนี้อัดใส่วิทยุแต่ว่าวิทยุนำตามบ้านที่ร้านค้าทั่วไปไม่มีเพลงแบบนี้
อ่ะแล้วถ้าเองถ้าเองขายให้ฉันแล้วว่าแกจะฟังที่ไหน
ไม่ฟังแต่ว่ายังถ้าจะจะแบบนี้มันไม่มีเพลงในที่ร้านค้า
นะนะนะดูหน่อยดูหน่อย
ดูก็เปิดดูเลย
โอ้
ต้องเป็นคนเหมือนตรงนู้น
หน้าปัดก็ไม่มีแล้ว
โอ้ยมัน จะไปใช้
โอ้ย
ต้องเปิด
นั่น
เดี๋ยวก่อนหน้าปัดอะไรไปเนี่ย
เพลงประจำพวกเขาไหม
รู้ยังไงว่าเพลงประจำของเขา
คลื่นมองไม่เห็นคลื่นแล้วน่ะ
ไม่มีขายในบ้าน
ไม่มี
ไม่มีเลย
โอ้หายากหายาก
นี่คืออันนี้แหละ present ว่า
มันหายาก
อืมคนยังไม่ออกดาวนอกเขายังไม่ได้
เอ้า
limited
อันนี้คือห้าร้อย
ไม่
ห้า
ได้พอใจซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ก็เองจะเองจะขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
เอากูบอกว่ากูกูพูด พี่มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
มีพันหนึ่ง
เนี่ยโอ้โห ก็บอกว่าขายแล้วก็ว่าให้นี่ฟังก่อนอืม
ยังไงว่าขายห้าร้อยเองต้องเอาไปฟังก่อนอีก
จะขายไม่ได้
ไม่ พี่พี่เอาเท่าไหร่ถ้าห้าร้อยพี่ก็ลดเอามาเลยว่า จะจะให้เท่าไหร่อืม
อืม
ก็เล็กหน่อยอยู่นี่
ก็ให้เขาตอบมั่งได้ไหม
เออตอบสิเขาไม่ได้ถามอย่างเดียวเหียนเหียนอยู่ได้โอ้ก็คล่องอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แล้วถ้าคุณ
ดูหน้าก่อน
แล้วถ้าคุณขาย
เพลงไม่มีขายในร้านค้า
อ่าอ่า
แล้วถ้าคุณขายผมแล้วคุณจะเอาที่ไหนฟัง
เอาวางไว้เฉย ไม่ฟังก็ได้ถ้ามีเงินกินข้าวมันยังกินลงครัวไม่ได้มันเผ็ด
อ๋อ
อ๋อคุณไม่มีเงินกินข้าว
มันนมส่วนตัวไม่มีอายุอายุสี่สิบห้าปี
คุณจะเอาเงินไปกินข้าวหรือไปซื้อยาเส้นสูบเอาไปตรง
ให้ตายเลยถ้ายาเส้นนะถ้ากินข้าวอิ่มหลับทั้งคืนไม่จุดด้วยไฟแช็กอืมคนไม่มาตลาด
อ๋อ อืม
อืมถ้ากินยา
ก็ลงครัวเขามีข้าวให้กินไม่ไปกินข้าวอ่ะ
ไม่กินโรงครัวหรอครับเจ้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดกินไม่ได้บางครั้ง ไม่มีอายุ
อะไรไม่มีอายุ
บางครั้งก็พูด
เขาไม่ใส่พริกเยอะหรอก
ตรงนู้น เยอะมันกินกินมาแล้วบางครั้งก็กิน ร้านนี่ก็ไปก่อนเพราะว่าเงินอยู่บนบ้านแล้วจะจะมาให้สามคนอ่ะอืม
อื
ว่ายังธรรมดาผมจะปล่อยสองเพลงเนี่ยให้ยัง
ม
ให้เขาแต่ว่ายัง ให้พวกมันหลุดจากตัวเล็กอ่ะมองไม่เห็น
เดี๋ยววิทยุเนี่ยกันน้ำไหม
กันน้ำ
ลองจุ่มน้ำได้ไหม
เพลงนี้อัดมาโดยตรงจากบ้านเลย
ไม่กันน้ำไม่ขอจุ่มน้ำทีได้ไหม
มึงกันได้ไหมไม่ใช่นาฬิกาโรเล็กอะไรไซอัน
ก็ไม่รู้ไง
ไม่ใช่นาฬิกามันบอก
อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อ
กูรอแค่เข็มยาวถึงห้าไหมป้า
อ่าได้ไง
ก็แค่นั้น
ไม่เองต้อง present ให้อยากซื้อหน่อยสิเอียน
โอ้บ่ซื้อคือเก่าเลย
เหมือนเซลล์ขายของอ่ะ
ดูแล้วบ่ซื้อคือเก่า
เออ
เออเอ้า
ถ้าเอาไปนี่ยังไม่เห็นตัวมันเลย
ไม่ใช่ก็พูดให้เขาฟังก่อนเผื่อเขาซื้อให้แกมากกว่านั้นให้เป็นพันก็ได้
ซื้อไม่ได้ไม่ขาย
อ้าว
ไม่เปิดเลยวันนี้
หายากนะที่บอกให้เป็นพัน
ปกติเอาไว้ฟังอะไรอ่ะ
ฟังเพลงก็เปิดฟังซะก่อนว่าพอใจซื้อหรือเปล่า
ไหนลอง ลองลองร้องแล้วเต้นให้ดูหน่อยดิ
ไม่ได้คอยเต้นมาเพลง
จะได้ซื้อไง
ไม่ต้องไปฟังซื้อมาใหม่ๆ
ไม่ก็อยากให้เอียนเต้นร้องแล้วเต้นให้ดูหน่อยเพลงเดียวแล้วซื้อเลยพันหนึ่ง
เออเขาเต้นบ่ได้โอ้บ่ได้ซื้ออย่างบ่เต้น
พันหนึ่ง
ยังไม่สวยเลยนะยังไม่มาเลย
สวยแล้วเนี่ยสวยแล้ว
เร็วเร็วเอาเอาเอาซื้อเอาลองเต้นหน่อยลองเต้นเร็ว
ลองลองดูที่ที่ฟังแล้วเต้นได้ลอง
บ่
เอาเอา
เปิด
แล้วแล้วบ่ซื้อคือเก่า
ซื้อ
ซื้ออยู่แล้ว
เอาเอา
แบบไหนเต้นสักพักใช่ไหม
อ่ะก็เต้นแบบที่เราเคยฟังเพลงอ่ะ
เต้นแบบแก เออ
กี่นาที
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
กี่บาทค่าติป
พันหนึ่งไงครับ
นี่เลยเหร
อ่
เออ
อยาย่าเดี๋ยวให้เรายาย่าก่อน
า อืม
รู้ว่าจะขาย
เอาเลย
แล้วตัว
เป็นปั๊บให้เลย
แกรอเขาแกต้องเสียเสียส่วน
พิธีกร
อ่าเร็วเร็วเร็ว
แบ่งนะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้อ่าอ่า
เฉยๆนะเอาฟัง
อ่าสมมติอ่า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 
เปิดเพลงปุ๊บ อยู่ไกลดีดี
อ่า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 
แล้วเอาไปเลยวะ
อ่าไม่รู้เลย
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรสหวาน
พอเอาอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ฟังบ่อย
แต่งด้วยความจำใจน้องนั่งร้องไห้ด้วยน้ำตานอง
นี่มันท่าเดียวเนี่ย
เอาอีกเพลงเอาอีกเพลงเพลงนี้เคยฟังแล้ว
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่ยังไปแล้วมัน
พอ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 อีกเพลงอีกเพลง
อ๋ออีกแล้วสี่พันแล้วนะ
สี่พันแล้วเหรอเอาเพลงละอ๋อเพลงละพัน
เออสี่พันละฮะ
ก็ก็จ่ายไง
แล้วเจ้าไปซื้อพอแล้วตังค์
อีกเพลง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 
ก็จ่ายอยู่แล้วแงน
โดน
เอาไงเอาไงเฮ้ยไอคนไอไอคนที่เดินไปมึงได้ยังวะ
อีกเพลงหนึ่งไหม ใคร
นู่นนู่นน่ะเสื้อดำมึงได้ยัง
เราหาอย่างเองมึงไม่ต้องไปลองเอากินอ่ะอี
ได้ยังได้ได้ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
กิน
เดี๋ยวอีกแล้ว
ได้อะไรอันนี้ยั่ว
อ่ะ เท่าไหร่
พันหนึ่งเด็กเขาร้องเพลงมาตั้งไห้
พันหนึ่ง
ครับ
อืม
อ่ะโอเคแบมือ
โอ้ยบาทเดียว
รูปีนี่ก็หนึ่งพันรูปี
เป็นเงินรูปี
เออนี่หนึ่งพันรูปี
โอ๊ยมันไม่ใช่พันเอาไปแลกได้เป็นหมื่นเลยนะ
เออ
เงินรูปีอะ
นั่นเงินรูปี
ลูกอมหน่อยลุง
มึงมึงนี่เอาทุกอย่างเลยว่ะ
พูดไป กินตามมาอยู่
ฮะ
ป้อนมา
เขาจ่ายเงินแล้วเก็บวิทยุแล้วเอา
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
เอ็น present ไม่ดีไม่กล้าซื้อ
ไป เออจะเปิดให้
เดี๋ยวดิเอาไปไหนอะเขาจะจ่ายตังค์ไปแล้วอะ
ซื้อแล้วว่ะ
บาทเดียวไม่มึง
มันเป็นหนึ่งรูปี
โง่ ไม่ใช่มึงนอนเลยกิน
เฮ้ยเอาไปอยู่มาดิมึงขายแล้วว่ะ
บาทเดียวไม่จ่ายเขาพันนะ
เนี่ยแกเอาไปแลกได้เป็นพันนะเนี่ย
ก็แกเอาตังไปแล้วว่ะ
จะหลุดได้ไงไม่เป็นไรมึงออกนอนได้มึงก็นอนอยู่ข้างนอกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่แกเอาตังค์แล้วแกเอาไปแลกได้เป็นพันนะแกต้องเอาวิทยุให้เขาแล้ว
ตังค์ที่ไหนบาทหนึ่งโคตรถูกเลย
ไม่ใช่เป็นเงินรูปี
เฮ้ยเงินรูปี
แลกเป็นพันเนี่ยพันกว่าบาทเนี่ย
ดูดีๆ
เอาดูดีๆดิ
เฮ้ยเอาวิทยุมาที่ขายแล้วว่ะ
ขายที่ไหน
ก็มึงขายแล้วนะ
วิทยุมา
บาทเดียว
พัน
ไม่ได
มึง
้
ว่าเอาพัน ไอ้เน่าเลย
เดี๋ยว วิทยุเรามาก่อน
เราลงมึงหาเลย เปิดเมียกูเน่าก่อนบอกกูเน่า